ในช่วงนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อย่างไรก็ตามครับท่านอาจารย์ครับอยากจะกราบเรียนถามว่าในเรื่องของการประชุมอาเซียนซัมมิตในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีการประชุมกันที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแล้วก็มีผู้นำทั้งผู้นำทั้งในเรื่องของของกลุ่มสมาชิกอาเซียนก็ดีและก็มีทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่ได้มาเองส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้มั่นใจว่ามานะครับมาสังเกตการณ์แล้วก็ส่วนตัวแทนของนายกรัฐมนตรีสุภาพสตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นนะฮะได้เข้าร่วมด้วยหรือไม่ผมไม่มั่นใจนะครับอาจารย์คิดว่าการประชุมอาเซียนซัมมิตในครั้งนี้แล้วก็การประชุมเอเปกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสดๆร้อนๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าการประชุมในครั้งนี้โดยเฉพาะยิ่งพุ่งเป้าไปที่ประเทศไทยและกัมพูชาสถานการณ์ขณะนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าสงบพอสมควรแต่ชาวกัมพูชาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอยากเดินทางเข้ามาทำงานในเมืองไทยครับอาจารย์คิดยังไงครับในกรณีดังกล่าวครับท่านอาจารย์ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือการประชุมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับไทยโดยตรงเนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณสี่เรื่องแต่จริงๆก็มีเรื่องอื่นเช่นหนึ่งเรื่องของข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสันติภาพที่อาจารย์มาถามผม
อืม
เขมรกับไทย
ครับ
สองข้อตกลงเรื่องการค้า
อืม
สามข้อตกลงในเรื่องของแร่หายาก นะครับที่ร่วมกับทางด้านของกัมพูชาทางด้านมาเลเซียและข้อสี่ที่ไทยเราจะเป็นคล้ายๆเรียกว่าเป็นคนที่จัดเรื่องของการประชุมเรื่องสแกมเมอร์
ครับ ครับ อืม
อันนี้อันนี้เป็นส่วนทีนี้ที่อาจารย์ถามผมก็คิดว่าบรรยากาศพวกนี้ในเรื่องของเขมรน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้น
อืมอืมอืม
นะฮะแต่แน่นอนนะเรื่องสันติภาพถาวรเราไม่ต้องไปพูดถึงหรอกมันไปไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าเรื่องของสันติภาพถาวรนั้นเราจะเห็นได้ว่าสาเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาจากเรื่องของการยอมรับในเรื่องของเขตแดนเนี่ยการตีความที่มันแตกต่างกันนะอย่างไรก็ตามนะครับอีกกี่สิบปีก็ยังลำบากครับเพราะว่าที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็เกิดสันติภาพในลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าอยู่ในลักษณะที่รับได้ในลักษณะหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ความหมายก็คือว่าการรับรู้ตอนนี้ก็คือจะมีเรื่องที่เขาดำเนินมาตรการตามสี่ข้อที่เราต้องการคือเรื่องยุติเรื่องความรุนแรง
ครับผม ครับ อืม อืม
สองช่วยในด้านของทุ่นระเบิดสามก็จะมีเรื่องของการปราบปรามต่างกับสี่ก็จะมีเรื่องการกำหนดเพราะเรื่องนี้ผมก็คิดว่า ข้อดีก็คือว่าแรงกดดันทางด้านของต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับมันก็มีส่วนที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนะครับ ลดเรื่องของความรุนแรงลง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อย่างน้อยที่สุดนะฮะถ้ามันมีการทำตาม ข้อตกลงซึ่งอันนี้ผมคิดว่าแรงกดดันนี้มันแรงพอที่จะทำให้ทั้งโดยเฉพาะทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือที่เรากลัวกันว่าทางด้านของกัมพูชาจะมีการละเมิดไอ้ข้อข้อตกลงผมคิดว่าคงจะอยู่ในฐานะที่จะเรียกว่า พยายามที่จะเคารพตัวนี้ให้มากที่สุดเพราะแรงกดดันตัวนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของ
ครับ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
พอทำเอาตัวนี้เป็นหลักที่อาจจะคิดได้
ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นข้อดีครับที่
อืม
นำไปสู่อย่างน้อยที่สุดนำไปสู่จุดเริ่มต้นในการที่จะหาทางที่จะเรียกว่าลดความตึงเครียดเพื่อเปิดทางไปสู่ในอนาคตว่าทำตามข้อตกลงนี้ได้
อืม
ส่วนที่จะตามมาในอนาคตก็คือการเปิดเส้นทางในด้านของการค้า
ครับ
ซึ่งก็หวังว่าการเคารพต่อข้อตกลงนี้คงจะเรียกว่าเพียงพอแล้วก็อยู่ในลักษณะที่เรียกว่ามีระยะเวลาที่จะทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้มีการเปิดทางการค้า
อืม อืม
ทางชายแดนนะอันนี้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการเคารพมากมายขนาดไหนซึ่งเรากลัวว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นเหมือนอดีตไม่ทำแต่ผมคิดว่าแรงกดดันตัวนี้จะสูงขึ้นเพียงพอในระดับหนึ่งก็หวังว่าถ้ามันมีการเพียงพอแล้วคงจะไปจุดต่อไปก็คือจุดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเรื่องของการค้าครับ
ครับ ครับครับทีนี้อย่างนี้อาจารย์การประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการร่างสนธิสัญญาเนี่ยนะครับในเรื่องของมุ่งพุ่งเป้าไปที่ในเรื่องของการค้าการลงทุนอย่างที่อาจารย์ได้เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับเรื่องการท่องเที่ยวการส่งออกความมั่นคงทำสนธิสัญญาอยู่สี่ข้อด้วยกันเนี่ยนะครับเรื่องความร่วมมือเศรษฐกิจห่วงโซ่อุปทานด้านแร่ธาตุนะครับ เพื่อส่งเสริมเพิ่มมูลค่าภายในประเทศนะครับในเรื่องอุตสาหกรรมแปรรูป เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านความเจริญรุ่งเรืองของแร่ธาตุที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็เพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งความเจริญเจริญรุ่งเรืองด้านแร่ธาตุต่างๆก็จะต้องเรียนถามท่านอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมถึงไปพุ่งเป้าในเรื่องของเรื่องของแร่ธาตุเนี่ยประเทศไทยมีทองคำเยอะเหรอครับหรือมี มีธาตุพลูโตเนียมเยอะมากมายขนาดนั้นขนาดนั้นเลยครับหรือว่ายังไงครับทำไมถึงพุ่งเป้าสนธิสัญญาและโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มานั่งเป็น ร่วมสักขีพยานในครั้งนี้เนี่ยดังภาพที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับมันสำคัญยังไงครับเรื่องแร่ธาตุตรงนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ความจริงเรื่องนี้มีความสำคัญมาพอสมควร
อืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแร่ต่างๆแร่หายากทั้งหมดมีสิบเจ็ดประเภทนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นแร่เนี่ยชื่อมันแปลกๆนั่นแหละฮีเทียมเอ่ยนะครับยูเรเนียมเอ่ยสแกนเดียมเอ่ยมีเยอะแยะแต่พวกนี้นะฮะมันมีความสำคัญเพราะว่าเอาไปใช้ตั้งแต่เรื่องของอาวุธของอเมริกาหรือทั่วโลกเอาไปใช้ในเรื่องของเรื่องของอะไรครับเรื่องของดิจิทัล
เพื่อทำ เออ ฮะ ฮะ
เรื่องของเครื่องบินเรื่องของอะไรครับตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบทีนี้จีนเองมีสำเริงมีสำมีเขาเรียกว่า
ครับ
reserve อยู่ถึง สี่ สิบสี่พันล้าน
ครับผม ครับ
นะครับพันล้าน ประเทศที่สองมียี่สิบเอ็ดคือบราซิลจีนเองมี reserve มากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำ process นะครับปรากฏว่าจีนคนทำแค่นี้เองครับทรัมป์ก็ตกใจเพราะว่าโดนจีนนะครับใน
อา
สองสาม เดือนเนี่ยเล่นในลักษณะที่เพราะเขาไปเล่นจีนก่อนจีนก็เลยมีการตอบโต้ว่าให้คุณมักจะเบี้ยวเพราะวิธีการที่จีนทำให้ทรัมป์ตกใจคืออะไรเขาบอกเลยครับว่าใครก็ตามนะครับที่เอาแร่หายากเข้าไปทำสินค้านิดเดียวต้องขอใบอนุญาตนั่นหมายความว่าไปกระทบกับเรื่องของ
อืม
supply chain ทุกประเภทและไปสู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็ตกใจเพราะว่าความอยู่รอดของอเมริกาส่วนหนึ่งก็คือการสร้างสรรค์ยานุภาพต่างๆถ้าหากว่าจีนซึ่งควบคุมน้ำหนักตรงนี้เกิดขึ้นเพราะทรัมป์ตอนนี้ต้องทำไงข้อหนึ่งก็คือรีบเจรจากับจีนเลยครับด้วยการอะไรครับผ่อนปรนเพื่อไม่สถานการณ์ลงดุลเพราะฉะนั้นคือนำไปสู่เหตุผลอันหนึ่งว่ามีการที่จะมาพบกับสีจิ้นผิงเพราะว่าทางที่จะผ่อนปรนโดยผ่านการประชุมของอะไรครับของรัฐมนตรีคลังนะครับกับทางด้านของตัวแทนจีนซึ่งจะนำไปสู่การตกลงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือต้องการที่จะลดฮะยอมลดเรื่องของภาษีนะครับให้กับจีนนะครับที่บอกจะขึ้นตอนแรกว่าจะขึ้นนะจะไม่ขึ้นแล้วก็เพื่อขอให้จีนเนี่ยผ่อนปรนในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือแปลกใจสังเกตดูก่อนหน้านี้จะไม่มีแต่ทรัมป์ตอนนี้พูดง่ายอยู่ในลักษณะที่รู้เลยครับว่าผลกระทบตัวนี้ก็เลยหนึ่งนะครับรีบเร่งที่จะร่วมมือกับประเทศอื่นๆเพื่อที่อะไรครับเพื่อเพื่อป้องกันว่าถ้าเกิดทำจีนนะฮะเล่นงานในกรณีอย่างน้อยที่สุดไม่ถึงกับเรียกว่าเรียกว่าหมดหมดหนทางมันต้องเปิดทางมันเปิดทางปั๊บก็เลยมีสิ่งที่คนอื่นตอนแรกคาดไม่ถึงเพราะว่าข้อตกลงเดิมมันไม่มีตรงนี้ก็เลยหลังจากนี้ก็จะมีข้อตกลงกับประเทศต่างๆนะครับใครก็ตามที่มีศักยภาพในการมีหรือมีอยู่แล้วพยายามทำข้อตกลงของเรานั้นก็จะอยู่ที่บางคนเฮ้ยมันยังไม่มีนะครับนะหรือว่าอาจจะมีนะบางคนก็เฮ้ยมันมีแล้วแต่บางคนว่าที่มีเพราะว่าเราไปนำเข้าแล้วมาทำ
ครับ อืม ครับ ครับ
process แต่อย่างไรก็ตามที่ทำอันนี้มันมีส่วนหนึ่งที่จะเป็นการตอบสนองหนึ่งเรื่องของการจัดเรื่องของการสำรวจ เรื่องของการอะไรครับสกัดเรื่องของการทำ process เรื่องนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็ต้องการที่มีข้อตกลงเนี่ยเพื่อเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยที่สุดประเทศไหนก็ตามพอมีผมจะเอามาเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบที่เกิดจากการที่ในอนาคตอาจจะโดน
อืม อืม
sanction จากจีนขึ้นมานี่คือเหตุผลว่าเขาให้ความสำคัญกับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เกี่ยวข้องกับความยิ่งใหญ่ความอยู่รอดของอเมริกาเพราะทำตั้งแต่เรื่องอาวุธเรื่องของดิจิทัลเรื่องแต่รถยนต์ไปตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีการข้อตกลงอันนี้ซึ่งหลายคนบอกว่าก่อนก่อนเจรจาไม่มีเรื่องนี้เพราะมันเพิ่งเกิดนะครับเพราะถูกจีนเล่นงานประมาณสักเดือนสองเดือนนี้เองครับที่จีนเล่นงานอย่างหนักที่ทางอเมริกาตั้งตัวไม่ติดในส่วนนี้ครับ
ครับ อืม ครับ เออ ครับๆ ทีนี้อาจารย์ครับ มีเรื่องของวาระซ่อนเร้นอะไรไหมครับ ในเรื่องของการประชุม อา อา เรื่องทางในเชิงทวิภาคีระหว่างสหรัฐอเมริกา แล้วก็กับ อ่า ประธานาธิบดี อ่า ของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีการทวิภาคีจับไม้จับมือกันกับคาซาอิเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสุภาพสตรีคนแรกของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ถามว่า ภายใต้การข้อตกลงตรงนี้เนี่ยไม่ได้เปิดเผยอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับอาจารย์ครับในเรื่องของทั้งเกาหลีใต้แล้วก็อาเซียนเนี่ยถามว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะรุดหน้าขนาดไหนสนธิสัญญามันจะขนาดไหนหรือว่าเป็นเสือกระดาษอาจารย์มองในในกรณีดังกล่าวสนธิสัญญาทั้งหมดเนี่ยเรื่องแร่ธาตุเนี่ยนะครับแล้วก็การประชุมทวิภาคีระหว่างเกาหลีใต้กับอาเซียนกับจีนแล้วเนี่ยแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอุตส่าห์บินข้ามหัวประเทศไทยไปลงที่กัวลาลัมเปอร์เลยเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนถามท่านอาจารย์ว่ามันมีนัยยะอะไรไหมครับในการประชุมของอาเซียน กับประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นครับท่านอาจารย์ครับ
มีครับทรัมป์ตอนนี้เราจะสังเกตดูนะครับ
อ๋อ อาจารย์ใช้คำว่ามีเลยนะฮะ
ให้ความสำคัญครับได้ยินไหมครับ นะ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ได้ยินครับชัดเจนครับ
ครับทรัมป์ให้ความสำคัญกับทางด้านของอินโดแปซิฟิก
อืม
ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตอนนี้เขารู้เลยครับว่า ประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่จะเป็น คู่ที่ท้าทายเขาเนี่ยก็คือจีนทุกมิติ
อืม
ด้านเทคโนโลยีด้านทหารด้านต่างๆเพราะฉะนั้นพูดง่ายเขาจำเป็นนะครับจำเป็นจะต้องมีการถ่วงดุลจีนต้องปรามไม่ให้จีนขยับขึ้นมาด้วยวิธีการหาพรรคพวกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการจำกัดเรื่องของเทคโนโลยีระดับสูงนะครับอีกด้านหนึ่งก็หาพรรคพวกหนึ่งในพรรคพวกนั้นนะครับก็คืออะไรครับการเข้ามาสู่ในกลุ่มต่างๆเหล่านี้หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของทางด้านญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งมีข้อตกลงความมั่นคงอยู่นะครับและทางด้านอาเซียนญี่ปุ่นกับเกาหลีแน่นอนทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับรวมทั้งอเมริกาเนี่ยคงจะออกมาใกล้กันคือมีหลักประกันเพราะดูแล้วไม่เคยไว้ใจเท่าไหร่ว่าเฮ้ยทรัมป์ทำท่าจะไม่ค่อยอะไรครับไม่ค่อยผูกพันกับทางข้อตกลงทางด้านของนาโต้
อา ฮะฮะ
แต่ทรัมป์เองก็ยืนยันที่ตรงนี้เพราะสิ่งที่เขาสบายใจอย่างหนึ่งก็คือทรัมป์มีการบอกเลยข้อตกลงด้านความมั่นคงแน่นหนาครับเพราะสิ่งหนึ่งที่ที่จะตอบแทนก็คือคุณจะต้องร่วมมือกันนะครับในเรื่องของอะไรครับค่าใช้จ่ายอันที่สองเรื่องของอาวุธเรื่องต่างเพราะข้อตกลงที่มีอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับคงจะเป็นเรื่องของความมั่นคงอันนี้แน่นอนเพื่อเป็นหลักการมันก็สองประเทศเหล่านี้กำลังมีความรู้สึกว่าภัยคุกคามด้านหนึ่งจะมาจากทางด้านของเกาหลีเหนือกับอีกด้านหนึ่งคือทางด้านของจีนอันนี้อันนี้คงหนีไม่พ้นเพราะอันนี้ก็เป็นหลักประกันที่ส่วนสำหรับอาเซียนนั้นปรากฏว่าไงครับว่าทางด้านของอเมริกานั้นก็ปรากฏว่าในระยะที่ผ่านมานะฮะมันจะทอดทิ้งอินโดแปซิฟิกนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนมันคือไม่ใช่สมัยก่อนนะก่อนหน้านี้ก็ไปให้ความสำคัญกับเรื่องของตะวันออกกลางเรื่องของการก่อการร้ายจนกระทั่งโอบามานะครับรู้เลยครับว่ากำลังทอดทิ้งก็เลยมีเรื่องปอกบทเอเชียด้วยการเข้ามาผ่านผ่านแปซิฟิกแต่ตอนหลังทรัมป์ถอยออกไปเพราะตอนนี้นะอเมริการู้เลยครับว่าอาเซียนนะครับเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญข้อแรกมีการ
อา ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม
จากการประชุมเขาเรียกว่ามาพูดถึง future อาเซียนเพราะพูดถึงอาเซียนนะฮะจะมีประชากรที่เป็นชนชั้นกลางมากที่สุดซึ่งเป็นกำลังซื้อซึ่งในแง่นี้เขาต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการค้านะครับ
ประมาณเจ็ดเจ็ดประมาณประมาณแปดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบล้านคนได้ไหมครับอาจารย์
กับข้อสอง เรื่องความมั่นคง ได้ยินไหมครับกับเรื่องความมั่นคงคงจะต้องพยายามที่จะเข้ามาถ่วงดุลจีนพยายามดึงประเทศต่างๆเหล่านี้ออกมาจากจีนเพราะอย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเข้ามาที่ตรงนี้
อ่า ครับ
พยายามที่จะดึงเราแล้วก็พยายามดึงเราในหลายต่อหลายด้านนะด้านการค้าเรื่องความมั่นคงหนีไม่พ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขากำลังให้ความสำคัญเพื่อที่จะถ่วงดุลจีนครับเพราะสองมิติตัวนี้คือเหตุผลว่าทำไมทรัมป์ถึงมาที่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 อาเซียน
ครับอาจารย์ อ่าใช่ใช่ใช่
คราวนี้นะครับ
ใช่ใช่
ครับ
อาจารย์ครับการที่เรียกว่าถ้าอาจารย์สังเกตในเรื่องการจับไม้จับมือระหว่างท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทยกับพลโทฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ย น่าจืดเจือนนะครับแล้วก็ทำสนธิสัญญาหรือว่าจับจับไม้จับมือกันแล้วก็สถานการณ์ของกัมพูชาในขณะนี้เห็นบอกว่าเงียบเหงามากบ่อนเบิร์นปอยเป็ดนะครับแล้วก็คนงานจากประเทศ แคนโบเดียหรือสแกมสแกมโบเดียสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของแร่ธาตุที่อาจารย์ได้เรียนไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ทำเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือเรื่องชิปในโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าการประชุมต่างๆเนี่ย แล้วก็สำคัญที่สุดอย่างที่เห็นด้วยกับอาจารย์ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็พยายามที่จะกดดันอาเซียนให้เข้าข้างประเทศอเมริกานะครับทั้งๆที่ท่านสีจิ้นผิงเองท่านก็ไม่ได้มาเองส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาถามว่านะครับการมากันมาในครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งเสริมให้เกิดการดำเนินการอย่างต่อเนื่องไหมครับถึงเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการส่งแร่ท่องแร่ธาตุต่างๆแล้วก็ เรียนถามตรงๆเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเสือกระดาษไหมสนธิสัญญาในครั้งนี้หรือจะมีการบีบบังคับอย่างไรให้ดำเนินการตามสนธิสัญญาทั้งสี่ข้อครับท่านอาจารย์ครับ
เราจะเห็นได้ชัดว่าไอ้การที่บอกว่าจะเบี้ยวกันนั้น มันขึ้นอยู่กับเรื่องของอ่าความอะไรครับกลไกนะครับ
อืม
ว่าจะมีการผลักดันไหมผมยกตัวอย่างนะครับในกรณี
ครับ
นี้นะครับบางบางทีเนี่ยมีการตกลงกันเกิดการเบี้ยวเพราะว่าคนที่เบี้ยวนั้นมีอำนาจในการเบี้ยวได้แต่ในกรณีนี้นะครับมันเป็นอีกด้านหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเราหรืออาเซียนกับทางด้านอเมริกาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมมาตรเพราะพอไม่สมมาตรปั๊บเนี่ยนะครับคนที่จะไม่กล้าเบี้ยวคือพวกเราเพราะถ้าเบี้ยวปั๊บเนี่ยเขาเล่นได้เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลนะฮะที่เขาเข้ามาในตอนนี้เพื่อเป็นหลักประกันและมีเหตุผลทำไมหน้าของคุณมาเน็ตถึงหน้าเจียนเจียนเพราะว่าถ้าไม่มีการบีบตรงนี้เขาก็คงจะไม่ยอมแน่นอนเพราะว่าที่ทำเนี่ยทำตามสี่ข้อที่เราเรียกร้องนะครับ
อืม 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 ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้ปั๊บก็หมายความว่า สิ่งที่มีการตกลงอย่างเช่นข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับเขมรกับไทย
อืมอืม
อย่างน้อยที่สุดนะฮะทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างต้องพยายามรักษาข้อตกลงไว้เพราะถ้าละเมิดปั๊บทรัมป์อาจจะใช้วิธีไหนเพิ่มไอ้ตัว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาได้เลยอันนี้เป็นกระทบนะครับแต่ว่าแต่จะบอกให้ถาวรเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องนี้ไม่มีวันถาวรแน่นอนเป็นสันติภาพชั่วคราวแต่ก็เรียกว่าอย่างน้อยที่สุดต้องทำตามอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ถาวรแน่นอนแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะมีการกินเรื่องยากับข้อสองข้อตกลงทางการค้ามันเป็นลักษณะไม่สมมาตรทำไมเราถึงต้องลด
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อา
ทำไมเขาถึงเก็บเรา สิบเก้า ก็เพราะว่าเขาเองกำลังทำในสิ่งที่บอกได้ชัดว่าเขามีอำนาจทำไมทุกประเทศต้องยอมเขาเพราะว่าเขาสามารถบีบขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ถามว่าเรากล้าเบี้ยวไหมคำตอบก็คือไม่เราไม่กล้าเบี้ยวเพราะถ้าเบี้ยวปั๊บเนี่ยเขาจะบีบมากกว่านั้นคุณดูอย่างแคนาดาสิครับเพียงแต่ไม่ได้เบี้ยวนะฮะมีการลงโฆษณาป้ายนิดเดียวบอกว่าเนี่ยสมัยรีแกนนำเรื่องของเสรีนิยมแต่เสร็จแล้วบอกไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการ
เออ อืม เออ ฮะ
กีดกันทางการค้าทรัมป์โมโหขึ้นภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีข้อตกลงอันนี้บอกได้เลยครับว่าเราคงจะไม่เบี้ยวแต่เขาอาจจะเบี้ยวเรื่องออกไหมเพราะเขากระฉึกกระฉักนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะถ้าเราทำตามตรงนั้นก็คงแต่ว่ายังไม่จบนะฮะที่เราตกลงกันเป็นเพียงกรอบเพราะว่าจะต้องนำไปสู่รายละเอียดนะจนอีกสองเดือนถึงจะรู้เรื่องครับอาจารย์
อาจารย์
รายละเอียดเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับการ transshipment ก็ดีสินค้าตัวไหนและอย่างนะในส่วนที่เขาลดภาษีหรือศูนย์นะเราจะขอเขาต่อนะเรื่อง annex เพราะรายละเอียดยังไม่จบแต่โดยภาพรวมมันก็ตกลงอันนี้เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆนะครับว่าคงจะอย่างฝ่ายเราคงไม่กล้าเบี้ยวเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปเราไม่กล้าเบี้ยวแต่อย่างน้อยที่สุดคงอยากจะเจรจาให้สิ่งที่ต่างๆนะดีขึ้นเหมือนกับที่ทางด้านของเกาหลีใต้กับทางด้านญี่ปุ่นเคยตกลงกันว่าญี่ปุ่นจะลงทุนห้าแสนห้าเกาหลีสามแสนห้าแต่ก็อยากจะคุยว่าให้ขอลดตรงนี้หรือทำเนี่ยเพราะฉะนั้นในการที่จะขอเปลี่ยนแปลงในการเพิ่มอันนี้ไม่ไม่น่าแปลกใจเพียงแต่ว่าในการเบื้องเดียวในลักษณะเราเราคงไม่กล้าเบี้ยวเท่าไหร่แล้วครับ
อืม คือ ครับ ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คงจะเกิดคงจะรักษาแต่เรื่องมันไม่จบต้องขึ้นอยู่กับผลการเจรจาอีกสองเดือนครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ที่พูดบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายหมายถึงอะไรครับเหลือเวลาอีกสองนาทีครับอาจารย์ครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรครับ
ครับ คือจริงๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าเรากำลังลดภาษีภาษีศุลกากรให้เขานะครับ
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันเป็นลักษณะครึ่งทางของ
อืม
เอฟ ที เอ เอฟ ที เอ หมายความว่าตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปมีการลดภาษีศุลกากรระหว่างกันหรือศูนย์โควต้าหรือศูนย์แต่อันนี้มันไม่ใช่เอฟทีเอ
ของระหว่างไทยกับอเมริกาหรือของประเทศอะไรฮะอาจารย์
เพราะมันปรากฏว่าเราลดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ของเขาไม่ลดเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ประโยชน์ตรงนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าสินค้านะครับ
อืม
ทุกประเภทไม่ว่าอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมนะครับที่มาจากอเมริกาเนี่ยนะครับแหล่งกำเนิดเข้ามาเนี่ยเราไม่เก็บภาษีศุลกากรครับมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอันนี้คือความหมายของ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอาจารย์สินค้านะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องกับบริการ นะครับแต่บริการเป็นเรื่องอื่นครับอยู่ที่ตรงนี้กับอีกประเภทหนึ่งก็คือมีการลดกฎเกณฑ์หรือเขาเรียกว่า non tariff barrier กฎเกณฑ์ตัวนี้จะมาตรฐานกฎเกณฑ์ในการที่จะเข้ามากฎเกณฑ์แม้กระทั่งเรื่องของการจัดซื้อสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาจะมีเรื่องของการกำหนดเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิแรงงานอะไรขึ้นมาด้วยเพราะข้อตกลงอันนี้มันก็เรียกว่าเราก็ถูกกำหนดนะฮะคล้ายๆว่าถูกในบังคับไกลๆครับในเรื่องของการปรับปรุงพวกนี้ครับอันนี้คือข้อตกลงที่เราทำอยู่ครับ
อืม อืม อันนี้ อันนี้เป็นภาษีเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถึงเป็น
ที่เรียกว่าอเมริกาขู่ว่าจะเก็บจากสินค้าไทยใช่ไหมครับท่านอาจารย์
อ๋อไม่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าเราเปิดตลาดให้เขาครับอาจารย์
อืม
หมายความว่าสินค้าที่โดยปกติเนี่ยถ้าตามหลักแล้วเราจะเก็บภาษีเท่ากับประเทศซึ่งเป็นสมาชิก
อืม
ดับเบิลยู ที โอ ก็ เอ็ม เอส เอ็น rate ซึ่งอันนี้ผิดกฎนะฮะแต่เขาบังคับให้เราเนี่ยต้องลด ลดลงไปสินค้าที่เป็นสินค้า เกษตรและอุตสาหกรรมไม่ต้องเก็บภาษี
อืม
นะครับเหมือนกับประเทศอาฟตา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับนี่คือความหมายแต่เวลาเราส่งไปเขาเก็บเราเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันถึงไม่สมมาตรครับอาจารย์
โอเค
อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อตกลงอันนี้ครับ
ครับ ครับเอาละครับ
ครับแต่ว่ารายละเอียดแต่รายละเอียดเรื่องของอะไรครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือมันมีเรื่องการลงทุนสินค้าตัวไหนในอย่างมีบางอันเป็นข้อยกเว้นที่เราส่งไปสิบเก้าบางปีบางตัวเขาไม่เก็บเป็นข้อยกเว้นอันนี้เป็นรายละเอียดที่จะต้องคุยต่อไปในเดือนสองเดือนนี้ครับอาจารย์
ครับผมเอาละครับเวลาหมดพอดีนะครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับก็เป็นข้อคิดเห็นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาในเรื่องของการประชุมอาเซียนซัมมิตแล้วก็แคนาดาก็มาโดนัลด์ทรัมป์ก็มาเนี่ยมันพุ่งเป้าที่แร่ธาตุนะครับสุดท้ายสุดๆจริงๆเนี่ยนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับไปกราบถวายพระบรมศพนะครับที่ศาลาสหไทยสมาคมหรือตามอำเภอต่างๆหรือตาม สำนักงาน ศาลาการว่าการประจำจังหวัดทุกจังหวัดได้เนี่ยนะครับก็ถือว่า เรา สิ้นบุคคลสำคัญนะครับของสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงครับพบกับผมใหม่และขอขอบคุณบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายในวันอาทิตย์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ